อุ้ย โชว์เมื่อกี้โชว์ขับรถเหรอ เมื่อกี้โชว์ขับรถเหรอ
ใช่
รถอะไรเนี่ย
ไม่ใช่บอกนะ
มอไซค์หมาม้า
แล้วก็เป็นแบบนี้
อ๋อ มอไซค์สีอะไรครับ
เขียว
เขียนไหนขับให้แพรดูหน่อยขับเวสป้าด้วยโห อือ อือ ไหนทะเลโชว์เห็นทะเลยัง
เห็นแล้ว
ไหน
เออ
โอ้ วันนี้โชว์เล่นโอ้ วันนี้โชว์เล่นทะเลไหมลูก โอ้โห
เล่นทะเลกับทุกคน
แพรไม่เล่นเหรอแพรรออยู่บนฝั่งแพรยืนรอไง แพรยืนรอโชว์ไง
ทำไมเป็นรถตัวนี้สบาย
นั่งตรงนี้สบาย
เป็นคนนั่ง
เออนั่งตรงนี้
และพอ
เป็นที่นั่งอาบแดด ยังไม่ถอดยังไม่ถอดยังไม่ถอด เดี๋ยวไปเอาของเล่นกันเลยไป ไปเร็วเปลี่ยนชุดไปโกโก้ไปดูห้องกันดีกว่าห้องโชว์อะ โชว์นอนไหน โชว์นอนไหน ไหนห้องนอนโชกุนน่ะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับโชกุนที่พักชื่ออะไร คาอะไร คาราวานรีสอร์ทไหนดูห้องโชว์ดิ
ทะเล ก็ทะเลทะเลแล้วก็ทุกคนด้วย
โอ้นี่ห้องโชกุนเหรอ โอ้โชกุนนอนไหน
ไอ้ตัวนี้อยู่ไง
มีมีตู้เย็นด้วย
โอ้มีตู้เย็นด้วย
ไอ้นี่อยู่ไหนตัวนี้
เออมีตู้เย็นด้วยเปล่าๆมีอะไร
เปล่า
เอาไปขนม
อีกมีอะไรอีกมีอะไรอีก
ที่นอ
มีที่นอน
น ทำไมมันแข็ง
เขายกให้หมดแล้วนี่
อ้าว มันไม่เด้งดึงเหมือนที่บ้านเหรอ
อ๋อเออ ถูกป่ะ
ดิ้งดิ้งดิ้ง
อยู่ไหนไม่รู้ไป เนี่ยเดี๋ยวเล่นน้ำเลย
ดูห้องน้ำดิโชว์ดูห้องน้ำดิพาพาทัวร์ห้องน้ำหน่อยนี่นี่
นี่นี่เบิ่งน้ำมันเขา
ทัวร์ห้องน้ำดิ โอ้โห
เฮ้ยเธอที่อยู่ตรงนี้
เราโทชี่ตรงนี้
ไอ้ไหน
เฮ้ยโชว์แมงมุมแมงมุมแมงมุม
ไหน
โชว์แมงมุมนี่นี่แมงมุม
ไหน
นี่แมงมุมตัวเบ้อเร่อเลย นี่แมงมุม
ต้องกลัว
เฮ้ยไม่กลัวหรอก ไหนไหนขอดูท่ากลัวหน่อยดิขอดูท่ากลัวหน่อยท่ากลัว โชว์พาพาย่ามาดูแมงมุมเร็ว เร็วดูกลัวท่ากลัวท่ากลัว ท่ากลัว กลัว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 
โอ้แมงมุมตัวเบ้อเลย
โอ้ยทำไงอะสไปเดอร์แมนดูท่ากลัวดูท่ากลัว
เนี่ยกลัวเหรอ
อันนี้น้องโชว์ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ไม่ใช่
เล่นทรายโชว์ปั้นอะไรลูก ปั้นอะไร โอ้ยกระเด็นไม่เอา no no เก็บหอยกันไหมเก็บหอย
ไหน
นี่ไม่ใช่หอยเปล่า ไม่ใช่หอยเปล่าโชว์ดูดิ ใช่หอยเปล่า
เออ ใช่
เฮ้ยหอยอะไรอ่ะ
หอยทาก
หอยทาก โชว์หมาแง้วแล้ว
มาเขาพูดยกหน่อย หอยหอยเหรอ มาพูดมากับใครเยอะเลย
หอยกี่ตัวลูกดูดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ๋อ โหแปดเก้าสิบเลย
เอ บี ซี
D E F G อุ้ยรูอะไรเนี่ยโชว์ รูอะไรเนี่ย เนี่ยรูอะไรเนี่ย โชว์นี่โชว์นี่รูอะไรอย่าปิดมันเป็นรู มันเป็นรูบ้านเขาลูกเป็นบ้านแบบปูอ่ะเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวปูเขาจะไต่ออกมาอันนี้เป็นทางเข้าบ้านปู หายไปแล้วทำไงเนี่ย โชว์ปิด <laughs> โชว์มันหายไปแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปูเดี๋ยวปูเขามาออกบ้านตรงนี้ใหม่เดี๋ยวปูเขามาออกประตูนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่รูปูตัวใหญ่แน่เลย นี่เป็นปูตัวใหญ่หุยปูตัวใหญ่แน่เลยโชว์ดูดิ หุยนิ้วเอาแพรยังยังเล็กกว่ารูอีกอะแสดงว่าตัวโอ๊ย <laughs> โอ๊ยหัวโคก โอ๊ยนี่ก็มีอีกรูนึง โชว์นี่ก็มีอีกรูนึง รูใหญ่ด้วย มีปูไหมโชว์ดูดิมีปูปะ
ไม่มี
อ้าว พร้อมเล่นน้ำยังเนี่ย โชว์พร้อมเล่นน้ำยังลูก
พร้อมแล้ว
ไหนโชว์โชว์ไปเอาน้ำเอาเท้าแตะแตะน้ำดิ เดี๋ยวเอาเท้าแตะน้ำอุ้ยรองเท้าน่ารักจังเลย
เล่นน้ำกัน
เย็นไหมลูก โชว์เข้ามาก่อนโชว์เข้ามาก่อนเฮ้ยหนีขึ้นหนีขึ้น หนีขึ้นหนีขึ้น เอาใหม่เอาใหม่รอรอรอ รอขึ้นมารอขึ้นมา เฮ้ย เฮ้ย
อัน
ไหน
นี่
รูปูเหรอ อุ้ยรูใหญ่มากเลย
ลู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 กุน
อุ้ยมีอันนี้ด้วยอันนี้คืออะไรเนี่ยโชว์แพ้คีบได้ไหม แพ้คีบได้ไหมไอ้คีบไงอย่างงี้เหรอ อุ้ย <laughs> โชว์ อ๋อมันคีบอย่างงี้ ตักอะไรมาครับลูก
น้ำ
ไหนน้ำอะไรขอดูน้ำน้ำทะเลสิ อ๋อตักเอามาทำอะไร
โอเค
เทไม่ได้เดี๋ยวปูเขาหายใจไม่ออกปูเขาจมน้ำทำไงอะลูก เดี๋ยวบ้านปูน้ำท่วมนะ เออ เดี๋ยวบ้านปูน้ำท่วมปูเขาอยู่ไม่ได้นะลูก
เอ้ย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 คือตัวนี้
โอเค
แม่
ครับ
ช่วยช่วยตักหน่อย
ตักอะไรลูก
ตักน้ำให้โชว์
<laughs>
ตักไปนะ เอ๊ะเอ๊ะอันนี้
เอามามา
มาเล่นน้ำ
เล่นน้ำเออ
มาเล่นน้ำกันเถอะ
อ่ะเล่นน้ำกันเถอะ มันเปียกอะดิโช เอาแค่นี้ได้ไหม ให้น้ำมันเข้ามา น้ำไม่ถึงอะ โชว์ตักให้แพรหน่อย โอเค เฮ้ยโชว์ตักเพิ่มนี่โชว์ โชว์เอามาเทให้แพรโชว์ตักเพิ่ม ไม่เอาทรายไม่เอาทราย เอาแค่น้ำเอาแค่น้ำ
เพิ่ม
อ่าโอเค นี่ เอาอีกเอาอีก <laughs> ได้นิดเดียว มาเฮ้ยถ้าขึ้นมาแล้วขึ้นเออน้ำหกหมดแล้วพอแล้วพอแล้วไปไปไปโชว์ตักมาทำอะไรเนี่ย
มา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 เอาเล่นน้ำค่ะ
เอาเล่นน้ำเล่นน้ำทราย เฮ้ยมันก็น้ำหมดสิลูก อะ เทหอมแพ้ด้วย ล้นแล้วล้นแล้วโอ้ อาแพรรู้แล้วว่ามันไม่ใช่รูปู มันคือรูกุ้ง นี่ ชมดูดิ กุ้ง
โอ้
โชว์จับดิ กุ้งตายยัง
มาแล้ว
อ่ะโชว์พลิกพลิกดิพลิกดิใช่กุ้งไหม พลิกตัวเขาสิใช่กุ้งไหม นะ
เดี๋ยวมาใช่
อุ้ยกุ้งจริงด้วย
เขาเขามาขยับเอาเป็นของเล่น
อ๋อเขาเป็นของเล่นใช่บ้านกุ้งไหมเนี่ย รูนั้นอ่ะใช่บ้านกุ้งไหม
เหมือนเหมือนเหมือนอันนี้ไม่ใช่บุญบ้านกุ้งอันนี้บ้านปู
อ๋ออันนี้บ้านปูไม่ใช่บ้านกุ้งโอเค
นี่น้ำมาแล้ว
โชว์แพรเจอปูแล้ว
ไหน
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว นี่โชว์ ปู
ไหน ปู
เนี่ยใช่ปูไหม
ใช่
เฮ้ย นี่บ้านปูหรือเปล่า
ใช่
เฮ้ย
ใช่
เอาแพรพลิก
ปูเขาตายแล้ว
เฮ้ย เขาเขาเสียชีวิตแล้วอ่ะ
ตรงไหน
ไม่รู้เหมือนกัน ช่วยชีวิตได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
พาเขาไปหาหมอได้ไหม
ใช่
ไปพาเขาไปหาหมอกัน
ไปหยิบหยิบไปหาหมอหน่อย เธอเธอเล่นอยู่นี่
อ่ะ <laughs> ชวนเล่นอยู่นี่ <laughs>